ลวงพ่อจะบอกแลนด์มาร์กที่สําคัญไว้แลนด์มาร์กที่สําคัญก่อนที่จะเกิดอริยมรรคเนี่ยจิตจะเกิดปัญญาชนิดหนึ่งเรียกว่าสังขารู้เบกขายานสังขารู้เบกขายานยานแปลว่าปัญญามีปัญญาที่จะเป็นอุเบกขาเป็นกลางต่อสังขารอะไรที่เรียกว่าสังขารความปรุงแต่งทั้งปวงเรียกว่าสังขารร่างกายก็เป็นสังขารนะความสุขความทุกข์ก็เป็นสังขารความโลภความโกรธความหลงก็เป็นสังขาร อะไรๆก็เป็นสังขารในขันหานี้แหละคือตัวสังขารทั้งหมดถ้าเราค่อยๆฝึกตามดูไปเรื่อยมีสต,ติตามดูไปเราจะเห็นในร่างกายที่หายใจออกก็อยู่ชัว่วคราวร่างกายที่หายใจเข้าก็อยู่ชัว่วคราวความสุขก็อยู่ชั่วคราวความทุกข์ก็อยู่ชัว่วคราวจิตที่เฉยๆก็ชั่วคราวมีใครไม่สุขชั่วคราวไหมมีไหมสุขถาวรมีไหมไม่มีหรอกนะใครทุกข์ถาวรมีไหมใครทุกข์ถาวรไม่มี เนี่เรามีสติตามดูความเปลี่ยนแปลงของจิตไปนะเราจะเห็นเลยสุขก็ชั่วคราวนะทุกข์ก็ชั่วคราวโลภโกรธหลงก็ชั่วคราวดูไปเรื่อยนะ้นที่สุดปัญญามันเกิดมันรู้ว่าทุกอย่างเป็นของชั่วคราวพอเมื่อไรจิตมันเห็นว่าทุกอย่างเป็นของชั่วคราวเนี่ยจิตมันจะเริ่มเข้าไปสู่ความเป็นกลางด้วยปัญญานะเป็นกลางเนี่ยเกิดได้หลายแบบเป็นกลางอันแรกเกิดด้วยการกดข่มไหมเช่นถูกเขาด่าก็กัดฟังไม่โกรธมันไม่โกรธมันนะบอกเป็นกลางข่มเอาไว้ เป็นกลางอีกอันหนึ่งเป็นกลางด้วยมีสติเป็นกลางอีกอย่างหนึ่งเป็นกลางด้วยปัญญาเป็นกลางแบบมีสติก็คือ oh, <okay. S 1> เช่นเราขับรถอยู่คนมันปาดหน้าใจเราโมโหขึ้นมา oh, <okay. S 1> เราเห็นในใจมันโมโหพอเราเป็นนักปฏิบัติเนี่ยเราเห็นว่าใจโมโหขึ้นมาไม่ดี oh, <okay. S 1> คุณแม่บอกให้เมตตาโมโหไม่ดีใช่ไหม oh, <okay. S 1> เราก็รีบไปรู้ทันใจที่ไม่ชอบความโกรธเกิดขึ้นแล้วใจเกิดยินร้ายไม่ชอบความโกรธหรือความกุศลเกิดขึ้นใจเราหลงยินดี เราไม่รู้ว่ายินดีอย่างนี้จิตไม่เป็นกลางถ้าจิตยินดีเรารู้ทันจิตยินร้ายเรารู้ทันนะมันจะเป็นกลางด้วยสติแต่ถ้าเป็นกลางด้วยปัญญาตัวนี้สําคัญมากเลย,ยลก่อนที่จะเกิดอริยมรรคเนี่ยจิตจะเป็นกลางด้วยปัญญานะมันจะเห็นเลยความสุขก็ชั่วคราวความทุกข์ก็ชั่วคราวกุศลก็ชั่วคราวนะโลกตรดหลงอะไรต่ออะไรก็ชั่วคราวฟุ้งซ่านก็ชั่วคราวหดหู่ก็ชั่วคราวทุกอย่างชั่วคราวหมดเลยถ้าเมื่อไรจิตเห็นว่าทุกอย่างมันเป็นของชั่วคราวเนี่ยจิตจะเป็นกลางด้วยปัญญา้ ความสุขเกิดขึ้นมันไม่หลงระเริงแล้วเพราะมันรู้ว่าชั่วรคราวความทุกข์เกิดขึ้นมันไม่ทุรนทุรายเพราะมันรู้ว่าชั่วรคราวดีใจเสียใจสมหวังกิดหวังมันไม่หลงระเริงเลยนะไม่เสียอกเสียใจเลยเพราะมันรู้ว่าชั่วรคราวเห็นไหมพอมันเห็นว่าทุกอย่างเป็นของชั่วคราวเนี่ยใจจะหมดความดิ้นรนนี่เรียกว่าเป็นกลางด้วยปัญญาก่อนที่จะเกิดอริยมรรคเนี่ยจิตจะเป็นกลางด้วยปัญญา ก่อนที่จิตจะเป็นกลางด้วยปัญญาเนี่ยเราต้องหัดเจริญสติตามดูความเปลี่ยนแปลงของกายของใจเรื่อยไปจนปัญญามันเกิดว่าทุกอย่างชั่วคราวสุขทุกข์ดีชั่วชั่วคราวหายใจออกหายใจเข้าชั่วคราวยืนก็ชั่วคราวเดินก็ชั่วคราวนั่งนอนชั่วคราวดูไปเรื่อยๆนะมีแต่ของชั่วคราวไปหมดเลยมาเสถียนก็มาชั่วคราวใช่ไหมเดี๋ยวก็ไปแล้วทุกอย่างชั่วคราวนะดูไปทุกสิ่งในชีวิตเราถ้าเห็นว่าทุกอย่างชั่วคราวเนี่ยต่อไปไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นจิตจะเป็นกลาง จิตที่เป็นกลางแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นจิตจะหมดความดิ้นรนจิตที่ไม่เป็นกลางนะมันจะดิ้นรนไม่เลิกพวกเรารู้สึกไหมอย่างจิตใจเราไม่มีความสุขเราอยากให้มีความสุขเราเกลียดความทุกข์จิตที่เกลียดความทุขกข์ก็ดิ้นรนนะดิน้นว่าทํำยังไงจะมีความสุขหรือจิตมันดิ้นรนหาความสุขจิตดิ้นรนหนีความสุขการที่จิตต้องดิ้นรนอยู่ตลอดเวลานะนะั่นแหะคือตัวทุกข์เลยจิตจะมีแต่ความทุกข์ล้วนๆเลยสร้างพบสร้างชาติสร้างความปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลา พวกเราเห็นไหมในใจของเรามีความอยากเกิดตลอดเวลาใหหัดดูนะเราจะเห็นในใจเรามีความอยากตลอดเวลาเดี๋ยวอยากดูเดี๋ยวอยากฟังเดี๋ยวอยากคิดเดี๋ยวอยากหนีไปที่อื่นนะอย่างตอนนี้แดดร้อนอยากหนีละนะถอยได้นะถอยไปถอยไปอยู่ข้างหลังนะถอยได้นะแบ่งๆกันนะแบ่งๆหรือจะเอาเสือขึ้นคลุ่มก็ไม่ว่านะสัง <laughs> <laughs> เ,เกตไหมตอนัวเราะเมื่อกี้ใจฟุง้งซ่านดูออกไหม ลืมตัวเองเนี่ยฝึกนะฝึกรู้อย่างนี้แหละดูไปเรื่อยนะถึงจุดหนึ่งที่ปัญญามันพอเนี่ยจิตมันจะรวมรวบข้อ,อปนันาสมาธิรวมของมันเองนะมันจะเห็นสภาวะธรรมเนี่ยเกิดดับอยู่สองสามขณะแล้วถัดจากนั้นอริยามรรคก็จะเกิดขึ้นจะล้างกิเลสอริยามรรคเวลาล้างกิเลสนะจะไม่เหมือนการล้างกิเลสด้วยสติด้วยสมาธิด้วยศีลด้วยการข่มไว้นะ อริยมรักเวลาล้างกิเลนล้างตัวไหนแล้วก็ล้างเลยไม่ต้องล้างอีกแล้วล้างทีเดียวสะอาดหมดจดไม่เกิดขึ้นอีกแล้วั่นเราค่อยๆฝึกนะวันหนึ่งเราได้เป็นพระอริยะอย่าวาดภาพว่าพระอริยะยากเกินไปอย่าวาดภาพว่าพระอริยะอยู่ไกลบารมีเราน้อยมัวแต่คิดว่าบารมีน้อยไม่ภาวนามันก็น้อยไปทุกชาตินั่นแหละนั้นถึงบารมีน้อยก็ขยันภาวนานะหายใจไปรู้สึกตัวไปหายใจไปรู้สึกตัวไปนี่เบื้องต้นให้มีสติคือรู้สึกตัวไปเรื่อยอย่าให้ลืมตัวเอง ่อไปก็หายใจไปเห็นร่างกายที่หายใจอยู่ไม่ใช่เราเห็นจิตใจมันทำงานได้เองนี่ขั้นเดินปัญญานะง่ายๆแค่นี้แหละลองไปทำดู